สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพบพ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะมื้อนี้มื้อหมานมื้อเลขออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดกุมภานะครับเนาะเป็นเช้าของวันพฤหัสครับวันพฤหัสนะครับพฤหัสที่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องไปอยู่ที่ตลาดศรีธาตุครับผมตลาดศรีธาตุนะครับเนาะ
สิบเจ็ดครับ
อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับผมตลาดศรีธาตุก็จะเปิด ทุกวันนะครับทุกวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อทุกวันพฤหัสนะครับทุกพฤหัสบดีนะครับเนาะทุกอาทิตย์นะครับเอาพี่น้องเพื่อไม่ให้เสียเวลาพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนะครับเนาะเลาะไปเล่นน้ำกันเนาะครับพี่น้องครับผู้ใดได้โตดีก็บอกกะส่งสีกันได้พี่น้องเด้อผู้ใดโตดีตัวหมานนะครับหาถือหาหมานน้ำกันนะครับมื้อนี้ก็จะรวยได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ <laughs> เอานะครับพี่น้องครับเอาเลาะเล่นไปเลาะเบิ่งน้ำกันนะครับ
มาแล้ว
ก็ประมาณยังบ่หนาตาไปนะพี่น้องนะครับมื้อนี้ครับผมก็มาประมาณเกือบเกือบจะเจ็ดโมงแล้วล่ะครับเจ็ดโมงแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาติดตามแม่นี่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับสูงร้อยประมาณร้อยสามสิบนะพี่น้องเนาะสูงร้อยสามสิบนะครับนี่พี่น้องครับแม่นี่นะครับก็ผสมโอ้แม่แม่ลูกพอเราไปใส่พอเราย่างเอื้อนลูกมันอยู่พอย่างเอื้อนลูกมันอยู่นะครับนะครับ
นี่มาแท้นี่
คนรักงัวควายครับพ่อ
แท้มาแล้วนี่
ครับขอบคุณครับพ่อพ่อไม่ได้ไปเป็นตัวบอลหรือมาเสือ
มา
นักขายบ่พ่อ
กินนมพร้อมเลยวันนี้
เดี๋ยวจะไปทายอยู่ <laughs> ขออยากทายได้พ่อครับตรงนี้นะครับพ่อแม่ลูก
แม่นครับ
แม่ลูกนะครับสูงร้อยประมาณสามสิบป่ะครับพ่อเพิ่นแม่เพิ่นนี่
การสูสีสี่สิบครับ
ร้อย
สามเจ็ดสามแปด
ร้อยสิบเจ็ดสามแปดเลยครับโอ้สูงเสืออยู่เนาะน้องผสมแล้วดิพ่อ
สมแล้วครับ
ผสมแล้วนะครับเนาะ
ผสมไอ้ยังกับนี่ครับ
เอาขอเบิ้งไปพ่อขอเบิ้ง
ไผ่ทองจูเนียร์
ไผ่ทองจูเนียร์เนาะพ่อเนาะ
คมปะคานะครับ
ไอ้ผสมผสมโตพ่อนั่นดิ
ผสมโตครับ
ผสมโตนะครับเจ้าไผ่ทองจูเนียร์นะพ่อเนาะผสมโต
ครับครับ
ได้มาจากเดือนนะพ่อประมาณเดือนหนึงแล้ว
ก็ เดือนกว่าๆนะครับ
ครับโอ้เดือนกว่าเจ้าไผ่ทองนะครับ
มันนั่น ท้าย ท้ายท้ายเดือนครับมันเดือนนี้มันก็ได้สิบเจ็ดไอ้
สิบเจ็ดกุมภา
สิบเจ็ดมีนาแหละครับตอนนี้
เดือนเจ็ดมีนา
เพราะได้เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับเดือนกว่าแล้วนี่ลูกเพิ่นตัวเมียได้พ่อนี่
ตัวตัวผู้ครับ
ตัวผู้ตัวผู้นะครับเนาะตัวผู้นะครับ โอ้นะครับเบิ่งท้ายเบิ่งหางเด้อพี่น้อง แม่ลูกเด้อพี่น้องครับ ลูกผู้นะครับ ลูกผู้นะครับ ที่พ่อเราว่าเอ่อนี่ครับ สูงร้อย สามหกสามเจ็ดนะครับเนาะแม่ลูกนะครับนี่แม่ลูกตัวนี้นะครับ วันนี้แม่เพิ่นก็ผสมแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เปิดไว้จากบาทพ่อนี่ราคาเพิ่น
ก็ สิบเจ็ดห้าพันนะครับ
แสนเจ็ดห้าพันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับต่อรองได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
พ่อขอเบอร์โทรนะพ่อ
อะไรก็
เบอร์โทรพ่อนี่ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด
สามสาม
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสามสาม
สามสามสี่หนึ่งสองครับ
สี่หนึ่งสอง
ครับ
พ่ออย่างเนาะครับนี่
พอนั่นบันโปงครับผม
พ่อนั้นบันโพงเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
สนใจก็โทรมาสอบถามพ่อแล้วได้ครับอ่ามีอีกตัวหนึ่งพ่อ มีอีกตัวครับพ่อของพ่อมา
มีแค่นี้ครับมีแม่ลูกนะครับมื้อนี้
มีสำนีเนาะพ่อเนาะ โอ้แม่ลูกแม่นี่มาแม่ลูกกับงัวได้พ่อ
งัวอีกสองตัว
โอ้กับงัวสองตัวนะครับถ้าสนใจก็โทรไปสอบถามอีพ่อเราเบิ่งนะครับเนาะขอบคุณครับพ่อครับ
ครับครับ
โอ้ นะครับเอาเหรียญมาเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ เปิดหัวแม่ลูกนะครับ ถ้าชื่นชอบธรรมะก็โทรไปสอบถามอีพ่อเราเบิ่งเด้อครับนะครับ นะครับ นะครับยางรอเหรียญรอเบิ่งอุ้ยตัวนี้ตัว <laughs> เอามึงบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนี่บรรยากาศการซื้อขายเนาะครับเนาะ เสาร์ของวันพฤหัสนะครับมื้อนี้เลขออกเด้อพี่น้องเด้อเอาของผู้ใดมีตัวดีก็ ส่งสิกส่งสกิดเด้อพี่น้องหาโชคหาหมาน้ำกันเนาะครับ มือรวยมือรวยมือหมานเด้อพี่น้องนะครับ อุ้ยอุ้ยตัวตัวใหญ่ อืม นี่ครับผม โอ้ ดอนเวยเนาะ ยังดอนนี่ โอ้งามแท้ลูกก็ นะครับลูกก็ออกมาเจ้าของเพิ่นไปใส่นอ นี่ครับสวยสูงร้อย สามสิบนะครับสามสิบกว่าๆนะครับเนาะ แม่ดอน โอ้ลูกกันนะครับ ของอีพ่อมาครับนี่ อ๋อ ขายแล้วจีครับโอ้มันขายแล้วนะครับนี่ โอ้งาม งามแท้ <laughs> เพื่อลูกเพิ่น อ๋องามแต่ลูกนะครับลูกเพิ่นโอ้หนลูก เฮ้ยดอน เพิ่นขายแล้วนะครับเนาะเพิ่นขายแล้ว ลูกเพิ่น อืม ตาฮักแท้ อืมแม่ลูกนะครับผมว่าขายแล้วนะครับ โอ้ผมเพิ่นซื้อขายต่อรองกันอยู่เดี๋ยวนะครับ ห่าง โอ้ <laughs> จะมาอีกตัวเนาะอ้ายมื้อนี้มาอีกตัวครับอ้าย
มาสี่โตนะครับ
มาสี่ตัวแม่ลูกบ่ครับ
ครับ
แม่ลูกเพิ่นสูงเท่าเนาะแม่เพิ่นนี่สูงร้อยสามสิบนะครับสามสองสามสิบบ่ครับ
ร้อยสามสิบบวกนี่แหละครับ
ร้อยสามสิบบวกนะครับแม่ลูกตัวแม่บ่ครับลูกเพิ่น
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวที่สามบ่ครับนี่ตัวที่สองบ่
ที่สองที่สามนี่แหละครับ
ครับลูกผสมที่สามนะครับเนาะลูกตัวแม่อืมครับอืมลูกเพิ่นก็ทรงเขาทาอยู่เพิ่นทรงสวยลูกเพิ่นเนาะอืมเอาพี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่งหยังเพิ่นเด้อมันโลยซอยก็ร้อยสามสิบกว่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับร้อยสามสิบกว่าสายพันธุ์พัฒนาบ้านเฮานี่ล่ะครับสายพัฒนาเนาะครับพี่น้องเพราะว่าลูกมันก็สวยแล้วทรงสิสวยอยู่นะครับคนสวยอยู่เปิดมาเท่าไหร่ก็อ้ายนี่
ห้องเก้าสิบนะครับ
เก้าสิบ
ครับ
เนาะครับเปิดไปเก้าหมื่น
อันนี้แม่นั่งแม่สาว
อืมเก้าหมื่นเนาะครับมีแม่สาวป่ะครับ
ครับแม่สาว
แม่สาวพร้อมผสม
ครับ
แม่สาวพร้อมผสมสูงร้อยสามสิบนะครับเนาะ
ครับ
ร้อยสามสิบนะครับแม่สาวร้อยผสมโอ้ผิวผิวขาวนะครับแข้งขานะครับถุงน่องขาวหางนะครับโอ้หางสวยเนาะหางเป็นพวกดี
ครับ
<laughs> หางสวยเพื่อว่าจะได้ครับแม่สาวนี่
ห้องเก้าสิบคือกันครับ
ห้องเก้าสิบคือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ห้องเก้าสิบคือกันโอ้ผิวผิวเป็นขาวดีเลยนะครับผิวขาวไอ้ขอเบอร์โทรนะครับไอ้ครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
แปดหกสี่หนึ่ง
แปดหกสี่หนึ่ง
ครับ
ไอ้อย่างนะครับ
ต้นครับ
ไอ้ต้นเนาะครับเนาะบ้านใดเนาะไอ้ต้นนี่
อยู่กุมภาวะนี่แหละครับ
อยู่กับพระปีเขาอย่างเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับก็มักกระสุอ่าโทรมาสอบถามกับไผ่ระเบิงเนาะครับเนาะขอบคุณครับไอ้ครับ
ครับ ครับ
นี่ครับมักกระโทรมาสอบถามนะครับ
รายละเศร้าหาครับ
โอ้ตัวละสาวห้าไม่พอเนาะ
ครับ
ตัวละสองหมื่นห้าอีผู้ผู้
หกตัว
ผู้หรือแม่
โอ้โห
ตัวผู้ปะเนาะโอ้ตัวละสาวห้าอีพอแล้ววะนี่ครับเนาะพี่น้องท่านใดสนใจเอาไปขุนเนาะครับเนาะ
ครับเขาคุ้นพอดี
เอาไปขุนเนาะพ่อเนาะ
เขาคุ้นพอดี
ครับใส่นี่นะครับสองหมื่นห้านะครับเอาของไทยให้ให้เบิ่งหลากหลายเนาะครับให้เบิ่งหลากหลายนะครับโอ้โห โอ้ <laughs> เด็กมาหลายตัวนะพ่อเนาะ
ครับ เอามาเพื่อผู้มาขุน
นะครับหาขึ้นมาสายคุณสายเนื้อนะครับเนาะเอาไปคุณไปนั่น
ครับผม ครับ
คุณต้องไปเลี้ยงยาวที่พ่อเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
แปดห้าเก้าสี่ครับ
แปดห้าเก้าสี่พ่ออย่างนะครับ
ครับ พอพอวงครับ
พ่อวงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อยู่บ้านไหนครับพ่อนี่
อาเพื่อกู้แก้วครับ
กูแก้วนะครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายครับพ่อเนาะ
ครับนั่นตัวหนึ่ง
เฮ้ยหน่อยครับเฮ้ยเฮ้ยผูครับพี่
แม่นั่ง แม่นั่ง
เฮ้ยเฮ้ยไม่นานดิครับ
ครับ
อ๋อเบิ่งไม่นานนะครับ อันนี้ก็ถ้าไผมักนะครับไปสายคุณสายเนื้อนะครับเอาไปคุณไปโดนๆนะพ่อเนาะ
ครับ
เลี้ยงไว้โดนๆก็เป็นราคานะครับ
เป็นราคาขึ้นมา
ครับ ให้แม่สาวพ่อดิแม่สาวนี่ครับพ่อ
ออกยูทูบกัน
สูงกว่านี้พ่อ <laughs> สูงไหนพ่อนี่
สูงเลยสามสิบสอง
สูงร้อยสามสิบสองนะพ่อเนาะ
แข้งขาเล็บดี
หน้าตาครับ นะครับหน้าตานะครับ
หน้าตาดีเขาดี
ตาแต้มแก้มจ้ำด้วยพ่อเนาะตาแต้มแก้มจ้ำคอตรงคออ่องนะครับน่องขาวนะครับนี่ครับสวยนะครับ
ครับ
สูงร้อยสามสิบสองนะครับ แต่สายพัฒนาเขาอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
ครับผม
เบิ่งโตเบิ่งอย่างเพิ่นนะครับลำโตแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่ง
แม่สาวนะครับ
ครับผม
ใกล้ผสมไปพอประมาณสอง
ยังยังครับยัง
ปีกว่า
ยังครับยัง ปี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 ห้าปีหกนี่แหละ
ประมาณปีห้าเดือนปีหกเดือนนะพ่อเนาะ
ครับผม
หางนะครับหางหางสวยนะครับหางเป็นพัวหาง หางเลยเขาพี่น้องเนาะนี่หางเลยเขานะครับ
หางามครับ
เอาเบอร์โทรกับอีพ่อคนเก่านะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรกับอีพ่อคนเก่าราคาเท่าไหร่พ่อนี่
เบอร์เก้าแล้วครับ หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดนะครับเปิดหกสิบเจ็ดก็ต่อรองได้คือเก่านะพ่อเนาะ
ครับผม ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ครับต่อรองได้คือเก่า
บอกกันถือกันว่าเป็นหยังครับ ต่อรองได้
ครับพอแต่ว่าถือกันโทรมาโหลดนะครับโทรมาสอบถามเบิ่งต่อรองเอานะครับพี่น้องครับ
ครับผม
วันนี้นะครับ
หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดนะครับแม่นี้นะครับ มากระโทรมาสอบถามมันเบิ่งนะครับ
ครับก็สอบถามคุยกันได้ครับ
กระบาลสวยเลยกระบาลกระบาลสวยเนาะกระบาลสวยนะครับ
หน้าตาดีสวย หัวหมอท้องงาม
อืมครับเขาเบิ่งกำลังนี่แหละเขากำลังมาแล้วกำลังเปิดขอเปิดยกพอเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายครับพ่อครับขอบคุณหลายครับ
ครับผมครับ
อืมครับ <laughs> พอเราซื้อขายอยู่ <laughs> ว่าไปเถอะเนาะพี่นี่
เปิดไว้แปดห้าครับ
เป็ดสิบห้าเนาะครับแม่สาวครับ
แม่นครับ
แม่สาวใกล้ผสมไหมพี่นี่
ใกล้แล้วครับ
ใกล้ผสมแล้วครับเนาะ สูงร้อยเท่าไหร่ครับร้อยสามสิบ
ไป ร้อยสามหกนี่ละ
ร้อยสามสิบหกนะครับ เอาขอเบิ่งลำครอบครัวเนี่ย มาพี่น้อง แม่นี่ หางเลยเขาเนาะครับหางไงเนาะครับ ผิวสวยเนาะครับ ผิวสวยหน้าตานะครับ
หน้าตาดี
ตาหน้าตาดีหน้าตาสวยนะครับมีค่าเท่าไป อืม นี่ นี่ตาแต้มแจ่มจ้ำเพิ่นว่า พี่น้องครับ พี่มีเบอร์โทรป่ะครับ
มีครับ
ขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเก้าโอนเออแม่นครับศูนย์แปดเก้าหกหกศูนย์
ศูนย์ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์
แปดแปดสองศูนย์
แปดแปดสองศูนย์
ครับ
โอ้ขอบคุณครับเบอร์พี่อย่างซื้ออย่างครับนี่
ชื่อแจ็คครับ
พี่แจ็คเนาะครับ โอ้แม่นี่แม่ โอ้แม่ลูก โอ้ใหญ่ <laughs> สูงเลยเนาะครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองดีครับนี่ ว้าตัวใหญ่สิ
แม่ลูกแม่
โอ้ลูกแม่แม่ลูกป่ะครับ
ครับ
แม่ลูกนะครับเนาะ เอาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งรอบๆแม่ลูกเปิดไว้เถอะนะครับแม่ลูกนี่
เก้าหา
สองแสนห้าเนาะพอเนาะ สองแสนห้า นี่แม่ลูกเพิ่น ลูกตัวนี้ป่ะครับ บังกัน <laughs> ตัวน้อยเนาะครับเนาะมันบังกันเนี่ย <laughs> บ่แม่นตัวนี้นะครับบ่แม่นตัวนี้นะครับพี่น้องตัวอีกตัวหนึ่ง นี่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 แม่ลูกนี่ นี่ครับแม่ลูกตัวนี้เปิดไปสองแสนห้าเนาะพอเนาะ
ครับครับ
โอ้แม่ลูก เนี่ยสูงร้อยสี่สิบสองครับ
แมน
โอ้แม่ใหญ่ที่นี่
เออราคา เช่าหาครับ
สองแสนห้าลูกเพิ่นลูกเพิ่นได้จากเดือนนะพ่อนี่
ได้สามเดือนแล้วดิ
ลูกมันสามเดือนเนาะครับเนาะลูกตัวแม่สามเดือน ลูก
มันสูงเลยฮะเนี่ย สี่สิบสอง สูงอะไรไหมครับ สี่สิบสอง ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบสองสองแสนห้านะครับ แม่นี่ครับ คุณคุณเท้านะครับ เขาสวยเขาเปิดสวยนะครับเนาะ
ค่าอะไรได้ครับนี่
หน้าตานะครับ
เช่าหาครับ
เอาหาพอแล้วว่า สองแสนห้านะครับ พี่พลเบอร์โทรป่ะครับ
ไอ้ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
สองหกสามเก้า
สองหกสามเก้าพ่ออย่างนะครับนี่
พ่อเอ็ม
พ่อเอ็ม
บันผือ
บ้านผือเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อุดรเขาอย่างนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับนี่ครับนี่พ่อ นี่ แม่เพิ่น ลูกเพิ่นของมันอีหยังนะครับลูกเพิ่นนี่ ลูกเพิ่นเป็นเก้าเจริญนะครับเนาะลูกเก้าเจริญเนาะครับ
โอ้เจริญ
มีมีใบเพิ่นเพิ่นว่าพ่อ
ไปไปเจ้าของ
โอ้ นี่ครับลูกเพิ่นว่าลูกเก้าเจริญเนาะครับเนาะ เปิดมาสองแสนห้าพี่น้องเด้อเพิ่นว่าก็โทรมาสอบถามเอานี่ แม่ลูกนะครับ แม่สูงนะครับแม่เพิ่นใหญ่เพิ่นสูงนะครับ หางยาวนะครับหางเป็นพัวหางไว้เขานะครับ เพิ่นว่าลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เป็นตัวให้เบิ่งละเอียดละเอียดครับพี่น้อง ให้เบิ่งละเอียดละเอียดนะครับแม่ลูกนะครับ เสียงดังแล้วเนาะอืมครับ โอ้สวยๆครับ เอาไปไทยแม่สวยขอบคุณครับพี่พ่อครับ กับพ่อนาเนียนปันใด <laughs>
นี่นี่นี่แม่ลูกนี่
แม่ลูกบ่พ่อ
ครับ แม่ลูกคนจะขายสามสิบห้าห้าร้อย
นี่บ่ครับ
ครับ
สามสิบมาหาร้อยแล้วว่ะ
ครับ
ของอีพ่อบ่
ครับ
นี่
อ่า สามสิบห้าร้อยลูกกับแม่แม่กับแม่พ่อแม่ตะผู้ขายล่ะครับ
ครับลูกเมีย
ครับ
สามสิบมาหาร้อย
ครับในท้องมีอีก
ให้ทองอีก
ครับ
ท้องท้องพร้อมนะพ่อเนาะ
ครับ
ซื้อสองได้สาม
ครับ
ซื้อสองได้สามนี่พอ
อ่า
นี่เนาะครับเนาะทำมากแบบนี้เอาแบบเอาไปใส่เงินเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
หาใส่เงิน อีพ่อมีเบอร์โทรป่ะครับ
มีครับ
ขอโทษนี่พ่อพ่อ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามเจ็ดหกห้า
สามเจ็ดหกห้า
สี่สองเก้าครับ
สี่สองเก้าอีพ่ออย่างเนาะครับ
พอห้อยเจยเด้อ
พ่อเจ้ยเนาะครับ
ครับ
นี่
เจยเจยผู้ไทยมาท่าน
เจ้ย <laughs> เจ้ยผู้ไทยเนาะอีพ่อครับเอา
อ่า
เอามากกับโซมาสอบถามอีพ่อนะครับหาค่าเซ็งเงินเนาะ
ครับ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 
หาของเซ็งเงิน ของรักหัวควายครับ
ให้เบิ่ง เอฟ ซี อยู่
ครับพ่อมีมีมาตรงไหนได้มาป่ะครับเว้ย ได้มาขายหรือว่ามาซื้อ
มามามาเบิ่ง
โอ้มาเบิ่งซื้อเนาะพ่อเนาะครับ เอาของพี่สวัสดีครับ
อ่า
เอาเรียกตัวครับวันนี้มาเรียกตัวครับ
ไอ้มาสองโคมนี่ครับเอาโคมเดียวโคมเดียว
มาสองคม แม่ลูกป่ะครับ แม่ลูก ลูกเพิ่นของเอียงเนาะครับนี่
ของเพชรอุดรจูเนียร์
เพชรอุดร โอ้ลูกเพิ่นงามเถอะลูกสวยเนาะครับเนาะ ลูกเพิ่นได้จาก จะเดือนแล้วครับนี่
แปดเดือนครับ
แปดเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่มันท้องว่างบ่ครับ
ท้องแล้วครับท้องเอกมงคลหกเดือนแล้วผ่านรอบ
แม่ท้องอีกมงคล ผ่านรอบแล้วเนาะครับเนาะ สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
สามเก้าครับ
แม่สูงร้อยสามเก้านะครับเนาะ ครับลูกก็สวยแต่ว่าลูกก็สวยนะครับเนาะลูกสวยโอ้ แล้วผมขออนุญาตเบิ่งรอบๆนะครับผม
ครับครับครับ
ใส่อีกมงคลไว้ผ่านรอบนะครับเนาะอีพ่อเนาะ นี่เบิ่งให้พี่น้องเด้อ มากระโทรมาสอบถามอีพ่อแล้วเบิ่งนี่นะครับแม่นี่นะครับเพิ่นว่าเพิ่นผสมแล้วผ่านรอบแล้วนะครับเนาะ ใส่อีกมงคลไว้ สูงร้อยสามสิบเก้าเด้อแม่เพิ่นนี่ ลูกเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับพ่อนี่
บ่ได้วัดเบิ่งครับ
บ่ได้วัดเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
มันร้อยบ่ได้หรอกร้อยยี่สิบบ่
ประมาณร้อยยี่สิบนี่นะครับเนาะประมาณนี้แหละผมว่าเรามันนี่ครับแม่ เหลืองนะครับเหลืองหุยนะครับขวัญเพิ่นนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับเนาะ เอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่พ่อ
เปิดไว้สามสิบสองครับ
เปิดไว้สามแสนสองเนาะพ่อเนาะต่อรองได้คือเก่าเนาะครับต่อรองได้อยู่เนาะครับ
สาม ต่อรองได้ครับต่อรองได้จะซื้อได้กันขายกัน
โอ้ยขอเบอร์โทรนะพ่อ
ศูนย์ศูนย์หกห้าสอง
ศูนย์หกห้าสอง
หกเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งสอง
หกเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งสอง
พ่อแม็กบ้านผืออำเภอผือ
พ่อแม่ปันผือเนาะครับปันผือคือเก่าเนาะพ่อ
อำเภอผือ อำเภอผือครับ
อีพ่อค่อยงาม นะครับนี่ครับอีพ่อค่อยงาม อีพ่อเรามาโตโตงามๆนะครับเนาะ ใหญ่สูงสวยนะครับแม่ลูกได้พี่น้องเด้อนะครับ มันผสมไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ มันมาพันรอบแล้วนะครับ พันรอบแล้วนะครับก็ไปโทรไปสอบถามอีพ่อเราเบิ่งนะครับขอบคุณครับอีพ่อครับครับ
ครับผม
พี่น้อง มาเบิ่งมาชมนะครับเนาะมาเบิ่งมาชมอ่าวันพฤหัสนี่พี่น้องเด้อนะครับ โอ้มีโอ้ต้นแล้วครับ มาครับผม โอ้อีกตัวหนึ่งเนาะครับนี่ โอ้แม่นี่แม่
แม่ลูกแม่ครับ
แม่นะครับ ผสมไหมครับนี่ไหน หรือว่า
ท้องว่างครับท้องว่างครับ
ท้องว่าง ท้องว่างนะครับเนาะ สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่ครับนี่สามสิบ
ได้สามสิบสองบวกครับ
ร้อยสามสิบสองนะครับเนาะ สูงร้อยสามสิบสองแม่ลูก
ครับผม
แม่ลูกนะครับเนาะ แม่ท้องว่างนะครับแม่ลูกตัวนี้นะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับ <laughs> อะไรผิดพลาดขอโทษขอโทษขอโทษขอไปนะครับพี่น้องครับอะไรผิดพลาดนะครับเนาะอะไรผิดพลาดก็ขอโทษขอไปพี่น้องมองในบละเอียดก็โทรมาสอบถามกับเจ้าของกันเบื้องเด้อพี่น้องเด้อมองในบละเอียดเนาะครับ แม่ลูกนะครับแม่ลูกนะครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบห้านะครับ
เจ็ดสิบห้านะครับโอ้พอเอาเนาะแม่นี่เนาะ โอ้แม่ก็สวยลูกก็สวยด้วยนี่ เจ็ดหมื่นห้าเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เจ็ดหมื่นห้านะครับนี่แม่ลูกคู่นี้เนาะครับ พ่อเอาด้วยครับเนาะพ่อเอาไป นะครับ พ่อไปเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องนี่ลูกคนก็สวยอยู่นะครับ
เมื่อไหร่
ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
เป็นแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ นี่ โอ้ลูกเลี้ยงนะครับ เบอร์โทรกับอีพ่อคือเก่าอีพ่อคนเก่าเนาะเบอร์โทรก็ได้ นี่เบิ่งท้ายเบิ่งหางได้พี่น้องเด้อเบิ่งท้ายเบิ่งหาง ก็โทรมาต่อรองกับสอบอ่าสอบถามกับพี่เบิ่งนะครับอีพ่อเราเบิ่งบ้านผือนี่แหละ พ่อครับ พ่ออีพ่อจ้อยเนาะแม่นบ่ครับ
ครับผม
พ่ออีพ่อจ้อยบ้านผือให้ละนะครับ เอาโทรไปสอบถามตามเบอร์ผมครับ
ครับ
นี่ครับโทรมาสอบถามกับอีพ่อเราเบิ่งนะครับโอ้บรรยากาศบ่ทันได้หลายปานใดเด้อเนาะ มื้อนี้ทรงเงียบๆเอ้ยจังได๋เนาะหรือว่าฝนตกเนาะฝนถึงสิตกเนาะครับ ทรงเงียบๆนะครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องนะครับ บ่รู้สิละเอียดบ่เนาะครับหม้องใดบ่ละเอียดพี่น้องก็ โทรไปสอบถามนะครับหรือไปขอข้อมูลกับเจ้าของเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมก็ <laughs> บางเที่ยก็ลืมก็หลงไปนะครับเนาะก็ลืมก็หลงไปบางหม่องบางจุดนะครับก็ให้พี่น้องโทรไปสอบถามนะครับกับเจ้าของเพิ่นเบิ่งนะครับต่อรองเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สิได้เป็นกำลังใจมาถ่ายเรื่อยๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ก็ นัดนี้ก็บ่ทันบ่เต็มปานใดคือก็สิเต็มเบิดเด้อครับแถวนี้ครับสิเต็มเบิดแน่นเบิดเลยครับ วันนี้คือบรรยากาศก็อาจสิครึมๆนะครับหรือว่ามื้อเลขออกเนาะหรือ <laughs> มื้อเลขออกมื้อนี้พี่น้องเด้อ แม่นี่งามเลยครับ เอ้าถามแม่นี่ครับเพิ่นซื้อไปเนาะ โอ้เพิ่นซื้อขายกันแล้ว เพิ่นกำลังจ่ายเงินกันอยู่ซื้อขายกันแล้ว โอ้เสียตีเลย ขายเอาดีพ่อแม่นี่ จักบาทอีพ่อ แปดหมื่นแม่ลูก แม่สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่พ่อนี่ สามสิบกว่าๆนะพ่อเนาะสามสิบ สามเอ็ดสามสองนะพ่อประมาณร้อยสามเอ็ดสามสองนะครับบวกลบนะครับ ประมาณแปดหมื่นนะครับ ลูกผู้ลูกแม่พ่อ ลูกแม่ ลูกประมาณสี่ห้าเดือนนะพ่อ แปดหมื่นโอ้เขาตื่น <laughs> ต้องตื่นตื่นกล้องนะ <laughs> ต้องมีตื่นกล้องนะ <laughs> แม่เพิ่นต้องมีตื่นกล้องเนาะแปดหมื่นนะครับ แปดหมื่น อีพ่อมีเบอร์โทรบ่เนาะ บ่ได้เบอร์โทรมาเนาะอีพ่อบ่ได้เบอร์โทรมาก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะแต่เขาเบิ่งนำ นะครับเนาะเขาเบิ่งนัดถ้าเพิ่นเหลือเนาะครับเขาเบิ่งนัดเอานะครับ เอา โอ้ หัวตั้งมาเป็น เอาบ่รู้ว่าจะเบิ่งละเอียดบ่ เบิ่งสิโตเนาะอีพ่อพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไปเก้าหมื่นครับ
เปิดไว้เก้าหมื่นนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่มันสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อย สามสิบหกบวกครับ
ร้อยสามสิบหกบวกลูกแม่พ่อ
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะครับ ร้อยสามสิบหกบวก เดี๋ยวผมขอเบิ่งรอบๆนะพ่อ
ต้มได้ครับต้มได้ หน้าตาดีอยู่
หน้าตาดีนะพ่อเนาะ
ลูกแม่ครับลูกแม่
อ่านี่ครับลูกแม่เนาะครับเนาะเปิดไปเก้าหมื่นเนาะพ่อเนาะ
ขอบคุณครับ
นี่ครับวันเบอร์โทรบ่เนาะพ่อเบอร์โทรนะครับ
บ่ครับว่ามีหยังครับมีตำหนิ
เบอร์โทรมีพ่อ
เบอร์โทรมีอยู่ครับ
เบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ห้าหกหกศูนย์ครับ
ห้าหกหกศูนย์อีพ่อบ้านอย่างเดียว
อยู่บ้านหนองบงข้างอำเภอกู่แก้วครับ
บ้านหนองบงอำเภอภูเจียวนะพ่อเนาะ โอ้
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับผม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 ขอเบิ่งรอบตัวนะพ่อเนาะ <laughs> ถามเบอร์โทรอีพ่อเราไว้กับราคาไปก่อนนะครับให้พี่น้องเบิ่งเลย ลูกเพิ่นอ่าสาย สายใดสายกรมเฮาอีกติ สายบ้านเฮาสายกรมพัฒนาอยู่เนาะสายกรมนะครับเนาะ แล้วจากเดือนนะพ่อลูกเพิ่นนี่ ประมาณสามเดือนเนาะครับ เนาะประมาณสามเดือนอีพ่อเราเปิดไปเก้าหมื่นเนาะครับ
ต้องได้ครับ
คนรักงัวควายครับพ่อ ไอ แม่เขาก็ท้องว่างนะพ่อเนาะ ท้องว่างอยู่เนาะแม่เพิ่นก็ได้ท้องว่างอยู่ โทรมาสอบถามกับอีพ่อนะครับ อีพ่อเราเป็นใจดีดอกอีพ่อใจดีอยู่ดอก <laughs> โทรมาสอบถามเอาโทรมาต่อรองเอานะพ่อเนาะ ครับผู้ใดมักทรงนี้นะครับทรงแบบนี้นะครับ
เก้าหมื่นครับ
ครับ แม่เพิ่นก็อ้างอยู่นะครับ แม่เพิ่นนะครับทรงลูกทรงลูกสวยอยู่เนาะพ่อเนาะทรงลูกสวย ตาเพิ่นก็แต้มอยู่นะครับ <laughs> ตาเพิ่นก็แต้มอยู่นะครับพี่น้องครับ พี่น้องมักแม่นี่ก็โทรมาสอบถามเบิ่งนะครับเอาขอบคุณหลายครับพี่พ่อครับ โอ้นายฮ้อยมาทาง พี่พี่ครับ มันกำลังซื้อขายแล้วมันก็เอาขึ้นไอ้นี่นะครับเนาะเพิ่นเพิ่นเอาขึ้น แล้วจึงเอาไปนัดต่อไปนะครับ คนก็บ่หลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะครับพี่น้องครับ เพราะว่าควายก็จนมันเข้ามาบ่หลายปานใดนะครับนัดนี้ หรือว่ามันฝนตกเนาะ <laughs> ฝนก็สิตกนะครับก็เลยน่าจะบ่หลายมื้อนี้นะครับ เอาฝากพี่น้องนะครับเนาะก็สิเพียงพอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะก็ให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะนัดนัดตัวจริงมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับทุกวันพฤหัสนะครับทุกสัปดาห์นะครับของสัปดาห์นะครับทุกวันพฤหัสของสัปดาห์นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับการซื้อขายอยู่ตลาดศรีธาตุเนาะครับเนาะบ้านโนนสวรรค์ตลาดศรีธาตุอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ